あの日くれた言葉が今でもこの胸に確かに届いてる。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับเจอเช่นเคยวันนี้ตัวละครที่ผมจะมารีวิวให้ดูเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยกับ Magneto ของเราคนนี้นี่เอง ก็ตัวของ Magneto เนี่ยจะสามารถได้จากการที่เราต้องซื้อในส่วนของแพ็กเกจ Deluxe ที่ราคาอยู่ที่ 6,600 เพชรเท่านั้นไม่สามารถหาได้จากตัวเลือกทั่วๆไปหรือว่าตัวเลือกรายเดือนหรือว่าจะตัวเลือก Exchange ก็ตามก็ไม่มีตัวของ Magneto ให้เลือก แต่ว่าตัวของ Magneto เนี่ยพอเราได้มาเนี่ยเรายังสามารถใช้ตั๋ว อัพดาวตั๋วอะไรต่างๆหรือว่าตั๋ว Mega อัพ tier 2อะไรเนี่ยใช้กับเขาได้เหมือนกัน จะมีก็แต่แค่บูเบอรีนกับจีนเกรย์ใช้ตั๋วพวกนั้นไม่ได้แค่นั้นเองแต่ว่าตัวละครอื่นๆของฝั่ง X-Men เนี่ยก็ยังสามารถใช้ตั๋วพวกนั้นได้ โดยที่เมื่อเราซื้อในส่วนของแพ็กเกจ Deluxe มานอกจากจะได้ตัว Magneto แล้วเรายังจะได้ ในส่วนของรางวัลโบนัสพิเศษเวลาเราเคลียร์พวก Epic Quest ของ ตัวของฝั่ง X-Men ด้วยก็จะมีรางวัลเพิ่มเข้ามา ในส่วนของทางขวานะถ้าสังเกตกันดีๆ จะมีรางวัลเพิ่มเข้ามาซึ่งรางวัลตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเคลียร์ไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วพอเราซื้อแพ็กเกจที่หลังเนี่ยเราก็ยังสามารถกลับมารับได้ ไม่มีปัญหาอะไร และนอกจากนี้เนี่ยเรายังจะได้ในส่วนของด่านเพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นด่านที่เอาไว้ฟาร์มพวกอุปกรณ์ไม่ใช่สิใช้คำว่าวัตถุดิบต่างๆที่เอาไว้อัพตัวละครของฝั่ง X-Men ได้ด้วย เนาะก็เรียกว่าถ้าซื้อเนี่ยมันก็คุ้มค่าก็ควรรีบซื้อแต่เนิ่นๆจะได้ไม่เสียเวลาในแต่ละวันโดยเปล่าโดยที่เสียไปวันละ2ด่าน2ด่าน2ด่านเนี่ยก็รู้สึกเสียดายแทนเหมือนกันเนาะ อ่ะกลับมาที่ Magneto ของเราดีกว่าตัวของ Magneto เนี่ยจะเป็นตัวสายสีน้ำเงินมาเลย ก็มาดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่ของเขากันวันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันเหมือนเดิมเลยว่าตัวละครของเขาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันตอนจบว่าควรจะปั้นไหมอะไรอย่างนี้เนาะ มาดูที่อุปกรณ์ชิ้นแรกอุปกรณ์ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็น ต้องใช้เป็นพลังโจมตีพลังงานหรือว่าพลังโจมตีทั้งหมด เพราะว่า Magneto เนี่ยจะคิดค่าพลังโจมค่า damage ของ skill เนี่ยจากพลังโจมตีพลังงานของเราซึ่งจะใช้พลังโจมตีพลังงานหรือว่าพลังโจมตีทั้งหมดก็ได้เหมือนกัน ส่วนที่2เนี่ยผมใช้เป็นบวกพลังป้องกันทั้งหมด อันที่3ผมใช้เป็นบวกเลือด อันที่4ผมใช้เป็นไม่สนป้องกันเพราะว่าค่าไม่สนป้องกันของผมเนี่ยน้อยก็เลยต้องใช้ไม่สนป้องกันไม่งั้นเดี๋ยว damage ที่ทำได้มันจะเบาเกินไป ส่วนแร่อูรูเนี่ยผมใส่เป็นโจมตีพลังงาน2โจมตีพลังงาน2แล้วก็ไม่สนป้องกัน2แล้วก็บวกอัตรา critical อีก1เพราะว่าของผมเนี่ยไม่สนป้องกันมันน้อยก็ต้องมาเน้นไม่สนป้องกันอีก2ชิ้นแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยต้องใส่ ไม่ แน่ๆคือต้องใส่บวกโจมตีพลังงาน2ชิ้นแน่นอนอยู่แล้วทุกคนควรจะใส่อย่างนั้นเนาะก็ดูว่าตัวของเราใน3ชิ้นที่เหลือเนี่ยก็ดูเอาว่าตัวของการ์ดของเราเนี่ย มันขาดค่าไหนไปมันอันไหนมันน้อยก็มาใส่เพิ่มในอูรูเอาแล้วกัน ส่วนเกียร์ผมแนะนำเป็นป้องกัน guard break กับอมตะ จะโอเคที่สุด แล้วสำหรับผมนะ หรือว่าอาจจะไม่มีป้องกัน guard break ก็ได้ แต่ว่าจะต้องมีอย่างน้อยคืออมตะ เพราะว่าตัวของ Magneto เนี่ย skill ของเขาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น skill ที่เน้นการทำ damage ต่อเนื่อง ซึ่ง damage แต่ละครั้งเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงนัก ซึ่งถ้าใส่ One Attack ไปเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงผลเท่าไหร่ มันจะคล้ายๆกับสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับการเล่นโลกิที่เน้นตัวเองอยู่นานๆ แล้วก็ให้ร่างแยกต่อเรื่อยๆ แต่ว่าของ Magneto เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเหล็กที่ตกลงมา ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ในส่วนของ One Attack เท่าไหร่ เพราะว่าไปถามหลายๆคนมาเขาก็บอกว่า One Attack เนี่ยไม่ค่อยแสดงผล เท่าไหร่ ก็คือใส่ 200% ก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยต่าง กับไม่ใส่เลยอะไรอย่างนี้ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าน่าจะใส่อมตะน่าจะโอเคกว่า คือเน้นยืนนานๆ เน้นให้เราอยู่ได้นานๆ แล้วก็ทำ damage เรื่อยๆ หรือว่าจะใส่เป็นฮิวเลือดตัวเองก็ได้เหมือนกันนะ ที่บวกเลือด เกียร์ที่มี บวกอัตราฟื้นฟู ไม่ใช่บวกอัตราฟื้นฟูสิ เกียร์ที่มีเอฟเฟกต์ในการฮิวเลือดตัวเองของเราเนี่ยฮิวเลือดเราเพิ่มเข้ามา จะใส่นั้นก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยใส่เป็นอมตะจะโอเคที่สุดแล้ว ส่วน guard break เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ เนาะก็แล้วแต่ดวงถ้ามีก็โอเค ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ส่วน skill ผมก็อัพเต็มหมดแล้ว skill 4เนี่ยถ้าอัพเต็มมันจะป้องกันการโจมตีได้ทั้งหมด8ฮิต ส่วนเซตหินเนี่ยใส่ damage ไปเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นโกรธฮัก overdrive หรือว่าจะเป็นตาเหี่ยวได้หมด ก็ดูกันที่ค่าการ์ดแล้วกันว่า การ์ดของเราเนี่ยอันไหนมันค่า status อันไหนมันน้อยก็หาเซตหินที่มันบวกค่าตรงนั้นเพิ่มด้วยใส่เข้าไป ก็เดี๋ยววันนี้ พาไปดูในการเคลียร์ด่านว่าเขาเนี่ยจะเคลียร์ด่านได้ไวแค่ไหน เผื่อว่าคนหลายคนอยากลองเอาเขาไปเป็นตัวพาเด็กๆไปเวลอะไรอย่างนี้เนาะจะได้ดูว่า เคลียร์ไวแค่ไหน จัดทีมก่อน จึ๊บ แล้วก็คงจะเป็นคำถามที่อีกนะมั้งที่หลายคนอยากจะถามว่าตัวของ Magneto เนี่ยลงไทม์ไลน์ไหวไหม ซึ่งเท่าที่ผมดู ถ้าเราเป็นคนไปโจมตีเขาเนี่ยเราควรจะบังคับตัวของเราเอง เพราะว่าถ้าเกิด เราให้ Magneto เนี่ยปล่อย auto เขาจะไม่ค่อยออก skill ที่มันมีประโยชน์สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราเอากันบ้านเนี่ย bot ที่มันเล่นให้เราเนี่ยมันจะออก skill โอเคอยู่ ก็ถ้าเกิดจะเอาไปไว้ไปลง Timeline Battle ด้วยนะ ก็แนะนำให้ใส่กัน guard break ไว้ด้วย ส่วนอมตะก็ควรจะมี ก็ประมาณนี้แหละ ลงได้ แต่ก็ไม่ได้แบบถึงกับโหดอะไรขนาดนั้น ก็อย่างมากก็ฆ่าได้2 ถึง 3 ตัวติดกัน แต่นานๆที่อาจจะฆ่าได้ 3 ตัว อย่างมากก็ประมาณ 2กำลังโอเค แต่ถ้ากด skill เองเนี่ย น่าจะยาวอยู่แหละ คือ skill ของ Magneto เนี่ย skill ที่เหมือน เป็นประโยชน์แล้วก็ใช้งานบ่อยๆเนี่ยจะเป็น skill 3กับ skill 4 ซึ่ง2 skill นี้จะเป็น skill iframe มันทำให้ หลบ skill ของศัตรูได้สบาย แล้วก็เป็น skill ที่ cooldown ไวด้วย เนี่ย skill 3 cooldown แค่ เมื่อกี้กี่วิวะ6วิประมาณ6วิ ซึ่งถ้าเราวางแผนการกด skill ดีเนี่ย เรียกได้ว่าบางทีก็แทบจะไม่โดน damage เลย ฮึบนี่ ก็อยู่ในระดับที่ไม่เร็วอะไรมากนะ59ถ้าตัวที่เคลียร์ไวๆเนี่ยก็จะได้ประมาณ ไม่เกิน40วิกลางโอเค59นี่ก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ถึงกับเร็วอะไรมากมาย ต่อไป พาลองไปตีบอสให้ดูแล้วกัน วันนี้บอสทานอสด้วย โอเค ก็เดี๋ยวจัดทีมก่อนนะ โต อ่ะ4ช่อง แล้วก็โจมตีพลังงาน ไม่เอาดีกว่า เราระดับบอสเยอะไปเดี๋ยวจะโดนหาว่าไม่ได้โชว์ความโหดเขาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวหาตัวอื่น อ่ะ ประมาณนี้ มาละ ก็เปิดด้วย skill 5ก่อนปั๊บ skill 4ต่อ skill 3มองไม่ทันเหมือนกันเนี่ย ผมไม่ได้เอา Magneto มาลงนานแล้วอาจจะดู อันนี้หน่อยนะ ดูเด๋อๆหน่อย เดินหลบให้ เหมือนให้ตัวของเหล็กตกมาเรื่อยๆ แล้วเราไม่ต้องทำอะไร เนี่ยพอใช้ skill เนี่ยมันก็จะวนอยู่ประมาณ3 skill ก็คือ skill 5 skill 4แล้วก็ skill 3จะวนอยู่แค่นี้จริงๆ จะมีนานทีมาใช้ skill 2บ้างแต่ skill 1ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก นานๆทีจะใช้ ถ้าเกิด skill อื่น cooldown อยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยากเพราะว่า skill ผม cooldown มาอยู่แล้ว ค่า cooldown ผมมันเยอะ ค่าลด cooldown ดิค่า cooldown เยอะก็มัน cooldown นานสิ <laughs> นี่ใช้ skill iframe หลบ skill ธานอสได้นะ skill 4อ่ะ skill 4เป็น skill ที่ไม่จำเป็นต้องเห็นเป้าหมายก็สามารถใช้ได้ ถือว่าโอเคเลยแหละ เพราะโดยปกติแล้วใครที่เคยเล่นโลกิ skill เกราะของโลกิเนี่ยจะเป็น skill ที่ต้องเดินไปหาศัตรูก่อนแล้วก็โยกหลบออกมาใช่ไหมก็คือต้องมีเป้าหมายให้ใช้ก่อนแต่ว่าของ Magneto เนี่ยจะต่างกันตรงที่ไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายอยู่ใน map หรือว่าเราไม่ต้องเป็นต้องอยู่เห็นเป้าหมายก็ตามเราก็สามารถใช้ได้ ซึ่งตรงนี้มันจะโอเคมากเลยเพราะว่ามันทำให้เราบางทีศัตรูอยู่ใน iframe อย่างเงี้ยกำลังแบบใช้ skill อยู่พอเรากด skill 4ปุ๊บ skill 4เรา iframe สวนไปปุ๊บศัตรูหาเราไม่เจอศัตรูก็หยุดใช้ skill ไป มันเป็น skill ที่ใช้ประโยชน์ได้ดีเลยแหละ และนอกจากนี้เนี่ยนอกจาก Magneto จะลงในส่วนของบอสธานอสก็ไหว ลงเคลียร์ด่านก็พอได้ Timeline Battle ก็โอเค นอกจากนี้ยังไปลงในส่วนของสงครามทมิฬวันยากของ ฮีโร่ไม่สิต้องใช้คำว่าสายสีน้ำเงินผู้ชาย วันนี้ก็ลงได้ ก็ได้ประมาณแสนกว่าแสนสองแสนสามบางทีแล้วแต่คนเนี่ยบางทีก็ได้บางคนก็ได้เยอะบางคนได้น้อยแต่ว่าอย่างต่ำก็คือเกินแสนแน่นอนถ้าเกิดกวน skill ดีๆก็คือถ้าปั้น Magneto มาเนี่ยก็จะได้ลงในวันที่เป็นวันยากสายสีน้ำเงินผู้ชายแล้วก็ วันฟรีตรงนี้ก็สามารถเอามาลงได้เหมือนกัน ก็จบไปแล้วการรีวิว Magneto ถามว่าตัวของเขาเนี่ยควรจะปั้นไหมผมว่ายังไงก็ต้องปั้นเพราะว่าถ้าเกิดอยากได้จีนเกรย์มาใช้เนี่ยต้องปั้น Magneto tier 2อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราปั้นมาเนี่ยก็ควรจะหาโหมดที่ใช้งานเขาได้เอาเขาไปใช้ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก็คือมันได้เยอะมากก็คือทั้ง พาเด็กๆไปเคลียร์ไปเก็บเวลพาตัวเด็กๆไปเก็บเวล พาไปลงในส่วนของบอสก็ได้ธานอสก็ไหว พาไปลง Timeline Battle ก็โอเคใส่เกียร์มาตะการกาดเบรกก็ได้ ลงเชอร์แลนด์สบายอยู่แล้วโซโล่ก็ได้ชิวๆ หรือจะลงในส่วนของสงครามอาทิตย์วันยาก ก็ได้เหมือนกันก็คุ้มค่านะถือว่าเป็นตัวที่ถึงแม้มันเหมือนจะบังคับให้เราปั้นแต่จริงๆมันก็เป็นตัวที่ใช้งานได้เหมือนกันไม่เหมือนบางตัว <laughs> วงเล็บโรก <laughs> เราเล่นอ่ะก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย